สวัสดีครับ FC ช่องนักพัฒน์จัดให้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็จัดหมอลำวงใหญ่วงดัง หมอลำเหนือกาลเวลานะครับ เหนือกาลเวลาด้วยระยะการแสดงถึงพลังศักยภาพเนาะครับเนาะ หรือที่ยาวนานมา 59 ปีนะครับ สุดยอดครับ ถ้าบ่แน่จริง ระเบียบวาทะศิลป์เนาะครับ มื้อนี้เนาะ ก็คงบ่ยืนหยัดรับใช้พี่ใช้น้อง รับใช้ FC มาจนอายุยาวนานได้ 59 ปีแล้วครับเนาะ นั่นคือว่าหมอลำเพิ่นคุณภาพคับเวทีนะครับเนาะ คุณภาพคับเวที ล้นเวทีเลยแหละครับเนาะ เพิ่นก็จั่งสามารถยืนสู้กับ ขนาดเพิ่นก็อาจสิเจอประสบการณ์หลายอย่างนะครับเนาะ ประสบการณ์นะครับเนาะ อาจสิเจอมรสุมภาวะวิกฤตโควิด ด้านเศรษฐกิจ ด้านเจองานสั่งปิด งานบ่ให้ทำการแสดงด้วยสถานการณ์โควิด-19 นะครับเนาะ ที่ผ่านๆ มานะครับเนาะ เพิ่นก็ยังพยายามประคับประคองของเพิ่นมาได้จนถึงทุกมื้อนี้ ก็ถือว่าเพิ่นสุดยอดเนาะครับเนาะ ของอาจารย์หรือว่าพ่อเอะของทุกคนรู้จักเนาะครับเนาะ เจ้าของระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตหมอลำเนาะครับเนาะ ผลิตลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองก็ว่าได้เนาะครับเนาะ มาตั้งวงเองเป็นหมอลำวงดังใหญ่ๆ หลายคณะนะครับเนาะ ก็ส่วนมากก็สิจบมาจากมหาวิทยาลัยของพ่อเอะนะครับเนาะ ของอาจารย์เอะ ของเจ้าของระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะ อันนี้ผมบ่ได้อวยเพิ่น <laughs> ผมบ่ได้อวยเพิ่นเด้อครับเนาะ ผมมองว่าถ้าเพิ่นบ่แน่จริงนะครับ เพิ่นบ่อยู่ได้มาถึงขนาด 59 ปีดอกครับ ผมเป็นเด็กน้อยผมก็ได้ยินเลย ระเบียบวาทะศิลป์ ฮู้จักเลยครับ ฮู้จักเลยเนาะ ชื่อนี่ ฮู้จักชื่อนี่ เกิดมาก็ฮู้จักเลยนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่แน่จริง เพิ่นก็คงยกเลิก หรือว่าชื่อนี่ก็คงถูกลบออกไปแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่แน่จริงเนาะ แสดงว่าเพิ่นนี่เจ๋งเป้งแฮงแน่นอนแฮงนะครับเนาะ สุดยอดนะ เพิ่นถึงสามารถผ่านประสบการณ์ ผ่านมรสุมต่างๆ นะครับเนาะ มาได้ตั้ง 59 ปีนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ อายุของคน ตั้งแต่เด็กจนถึงเข้าวัยรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเด้อครับ ก็อีก 1 ปีก็ 60 ปีเนาะ 59 ปีนี่ก็คือลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพได้เลยนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขเนาะ ก็สามารถยืนยันได้ว่า วงระเบียบวาทะศิลป์ของพ่อเอ๊ะ หรือผมขออนุญาตเรียกอาจารย์เอ๊ะนะครับ ของอาจารย์เอ๊ะนะครับเนาะ เพิ่นก็สามารถยืนหยัดได้นะครับเนาะ จากการหลากหลาย ลูกน้องเพิ่นก็หลายนะครับ หลายร้อยชีวิตนะครับเนาะ หน่วยคอนวงคอนวอยเพิ่น <laughs> อันนี้ออกโต้ก่อนเด้อครับ ออกโต้ก่อนว่าผมบ่ได้ มาอวยมาหยังเพิ่น บ่ได้ค่าอวยค่าหยังดอกครับ ก็คือเฮาชื่นชมในความเป็นจริงเนาะครับเนาะ เฮาพูดความจริงเนาะ เฮาก็ บ่แม่นว่าเป็นหน้าม้าไผ บ่ได้เป็นหน้าม้าไผทั้งสิ้นนะครับเนาะ แอดมินก็ก่อนหน้านี้ก็บ่ค่อยได้เบิ่งดอกครับหมอลำ แต่ว่าชื่อเพิ่นเนี่ย เฮาได้ยินมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วนะครับ เฮาได้ยินเด็กน้อย เป็นแต่เด็กน้อยแล้ว ก็เพิ่งได้มามีโอกาสได้เบิ่งเพิ่น ก็ตอนมาทำยูทูบนี่แหละครับ บอกตรงๆ เลยเนาะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วแอดมินก็บ่แม่นคนเที่ยวกลางคืนนะครับ บ่แม่นคนเที่ยวกลางคืนนะครับ เรื่องเที่ยวกลางคืนบ่เลยนะครับ แต่พอมาทำยูทูบนี่ โอ้โห คือมันเป็นงานต้องไปนะครับเนาะ งานต้องไปมันก็ ค่อนข้างสิเสี่ยงอยู่ครับ เสี่ยง เสี่ยงหลายเทื่อแล้วครับ เสี่ยงด้านอุบัติเหตุนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเดินทางระยะไกลนะครับ เฮาก็บ่เป็นคนในพื้นที่ กลางคืนแบบนี้นะครับ บางเทื่อถนนหนทางก็บ่มีสัญญาณบ่งบอกว่าข้างหน้ามีวัสดุ มีการก่อสร้างถนน ซึ่งเฮาเป็นคนต่างจังหวัด บวกความมืดนะครับ เฮาก็บ่ฮู้อยู่แล้วว่าข้างหน้ามันมีหยังนะครับ ก็เจอมาหลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่าก็คลาดแคล้วด้วยดีเนาะครับเนาะ ก็วกเข้ามาหาหมอลำเฮานะครับเนาะ ก็มื้อนี้ระเบียบวาทะศิลป์ก็อยู่ที่บ้านโคก โอ้ย บ่แม่นบ้านโคก บ้านหนองปลาเฒ่า บ้านหนองปลาเฒ่า ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ภูมิ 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 ซึ่งแอดมินบ่ได้อยู่ชัยภูมิเด้อครับ แอดมินอยู่สุรินทร์ครับ แอดมินเป็นคนสุรินทร์เนาะ คนสุรินทร์ก็เว้าคือศรีสะเกษกันเอง ก็พี่น้องกันนะครับ ก็ติดกัน ก็ทำนองเดียวกัน เว้าคือๆ กัน โตเฮาเต็งๆ แต่ว่าสุรินทร์เขาจะมีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ เขาจะมีวัฒนธรรมชาวกูย วัฒนธรรมชาวพี่น้องชาวเขมรหรือเขมรนั่นแหละครับ ก็จะมีหลากหลายภาษาเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรม เขาเรียกอะไรครับ ศูนย์รวมชนเชื้อชาติที่หลากหลายนะครับเนาะ ก็สิมีหลายชนเผ่านะครับ อยู่รวมกันเนาะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ก็คือมีหลายภาษานะครับ มีภาษาเขมร มีภาษากูย ภาษาส่วย อันเดียวกันนะครับ แล้วก็ภาษาอีสาน แล้วก็ภาษากลางนะครับ มีรถสวนมานะครับ ผมก็สิหลบๆ รถก่อน พิกัดก็บอกอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่อาจสิเข้ามาใหม่ก็คือชัยภูมิครับ ก็ระยะทางนะครับ ไกลแฮงครับ ตั้งแต่แอดมินตามถ่ายหมอลำมีจังหวัดนี้ถือว่าไกลแฮง แต่ด้วยที่ว่าช่องเฮาบ่ได้ถ่ายมาหลายมื้อแล้วนะครับ ก็เลย ก็จำเป็นก็ต้องไปนะครับเนาะ จำเป็นก็ต้องไป บอกเลยครับว่าแล่นรถประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณ 250 กว่ากิโลนะครับ 250 กว่ากิโล ซึ่ง FC ช่องนักพัฒน์จัดให้ FC ระเบียบวาทะศิลป์ หรือ FC ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับเนาะ เวลามีโฆษณาขึ้นก็ขอความอนุเคราะห์ดูให้หน่อยนะครับ ถ้ามันยาวไปก็กดข้ามได้ กดข้ามไปเลย ถ้ามันไม่ยาวมากก็ขอความอนุเคราะห์ดูให้หน่อยครับ เพราะว่ามันหมายถึงถ้าคนเบิ่งให้เนาะครับเนาะ เบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณาให้เฮานำ นั่นหมายถึงว่าเฮาได้ค่าน้ำมันเฮากลับมาคืนนะครับเนาะ แต่ผมบอกเลยว่าไปชัยภูมินี่เติมเป็นพันนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไกลนะครับ ระยะทางมันไกลเนาะ ก็เลยขอความอนุเคราะห์เนาะครับเนาะ ว่าเวลาเบิ่งคลิปก็เบิ่งโฆษณาให้ผมแหน่ ถ้ามันยาวๆ ก็ข้าม กดข้ามไปเลย อันนี้ก็บ่ได้ว่าเนาะครับเนาะ แล้วก็ขอชี้แจงนะครับเนาะ สำหรับมี FC ที่เพิ่นบ่ฮู้นะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าช่องผมเนี่ย ช่องแอดมิน ช่องนักพัฒน์จัดให้เนี่ย ไปแคป ไปอัด ไปบันทึกวิดีโอที่เขาไลฟ์สดมาลงช่อง หม่องนี้ผมขอออกตัวเลยล่ะครับว่า ผมบ่เคยปฏิบัติครับ ผมก็บ่เคยไปเบิ่งผู้ใดไลฟ์สดนำนะครับ ผมมีแต่ไปถ่ายเองครับ ผลงานผมเองครับ แล้วก็เวลาผมถ่ายนี่ ผมก็เสี่ยงเขาถูกด่าอยู่ เพราะว่าผมยืนอยู่หน้าฮ้านนะครับ ยืนหน้าฮ้าน แต่ว่าการยืนเนี่ย ผมกลับไปยืนติดเวที ซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงอยู่ ถ้าผมว่าผมบังตู้ลำโพงที่อยู่หน้าฮ้าน มันก็รู้สึกว่าบังอยู่ครับ ถ้านั่งใกล้ติดเวทีโอเคแน่นอนครับ มันบ่เห็นดอก ก็สิเงยคอแท้ๆ ก็บ่เห็นนะครับเนาะ เพราะว่านั่งใกล้เกินไป มันต้องนั่งในระยะทาง ระยะที่ ที่เห็นได้นะครับเนาะ เขาเฮ็ดถนนนะครับ จั่งใดนี่ อุ้ย เขาเฮ็ดถนน เอาให้ขนาดไปก่อน ครับ ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กะว่าทุกคลิปที่ผมถ่ายมาก็คือผลงานผมเองนะครับ ผมบ่ได้ไปก๊อปไผมานะครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่เนาะ หน้างานครับผม